ฝากความเป็นห่วงหรือให้แก้ไขได้ยิ่งดีนะครับก็คือ เรื่องความสูงของตัวถนนกับพื้นถนนเดิมให้รถการเกษตรเนี่ยสามารถวิ่งผ่านไปได้นะครับเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ปัญหาทางคู่ขนานนะครับอยากให้ลงมามองอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นทาง คู่ขนานที่ทำไว้ฝั่งเดียวและระยะทางก็สั้นมากเลยนะครับ ก็อยากจะใช้เส้นทางคู่ขนานเนี่ยให้มีทั้งสองฝั่งแล้วก็มีความยาวที่มากขึ้นนะครับในสุดเขตจังหวัดนนท์ได้ก็ยิ่งดีนะโดยเอาพรมแดน ของของเขตคลองเป็นหลักนะคลองทวีวัฒนานะครับแล้วก็ไปจนถึงบางใหญ่เพราะทางชาวบ้านเนี่ยจะได้อาศัยเส้นทางคู่ขนานเนี่ยครับในการสัญจรไปด้วยในการขนสินค้าเกษตรครับเพราะว่าอาจจะมีเส้นทางที่ตรงกว่าอย่างที่เห็นเนี่ยครับเส้นทางมันเป็นทางซอยครับ มีความคดเคี้ยวมากแล้วก็เล็กรถเกษตรก็ไม่สามารถจะวิ่งไปได้ครับถ้าใช้ถ้ามีคู่ขนานนะครับถ้ามีความเมตตาอนุเคราะห์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับเส้นทางที่คุณมาทำรั้วนะครับพวกเราก็มีมีสิทธิ์แค่ได้เกาะรั้วมองนะครับความเจริญที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็อยากให้เห็นใจนะครับกับ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำเกษตรกรอยู่ เหมือนเดิมนะครับก็อยากให้คืนคืนความสุขนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้างนะครับในในในเส้นทางคู่ขนานนะครับก็ฝากผู้รับผิดชอบไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ทางด้านภาคเกษตรนะฮะภาคเกษตรหรือว่าธุรกิจในในชุมชนเราเนี่ยหรือว่ารอบด้านของในอำเภอบางใหญ่หรือว่านครปฐมนนทบุรีเนี่ยจะติดขัดเรื่องถนนนะฮะเรื่องการยกระดับ รถลอดสะพานตู้คอนเทนเนอร์ของเราเนี่ยจะติดเพราะกล้วยไม้เราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยปีก็หลายสิบล้านในในส่วนของจังหวัดนนท์นะครับ นะฮะแล้วเรื่องข้าวนาข้าวที่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้โรงสีเขาจะบรรทุกรถโดยมากจะใช้สิบล้อนะฮะบรรทุกเข้า ถึงที่เลยเนี่ย คือมันจะติดขัดอย่างแน่นอน
ก็คงจะเป็นหน่วยงานหลักๆของ กรมทางหลวงนะครับเพราะว่าเราเคยประชุมกับกรมทางหลวง ชี้แจงแบบเนี้ยมาเมื่อประมาณปีห้าห้าไปรอบหนึ่งแล้วแต่หลังจากนั้นมาก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองนะครับก็เปลี่ยนรัฐบาลนะ มันก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทบทวนกันกันใหม่และเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยทางรัฐบาลโดยท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านก็บอกว่าสร้างแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องกลับไปเริ่มต้นที่มติของผู้นำเดิมว่าเราเห็นเหมือนเดิมนะแล้วก็จะส่งเรื่องไปในวันน่าจะเป็นวันพฤหัสนี้ส่งเรื่องไปที่กรมทางหลวงนะครับแล้วก็ต่อต่อจากนั้นก็คงจะเป็นลายเซ็นของพี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยกับเราก็คงจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นะ